สวัสดีครับ กลับมาพบกับ Holy Words ประจำวันศุกร์ที่ ยี่สิบ ธันวาคม สองพันยี่สิบสี่ กันอีกครั้งนะครับ พระเจ้าทรงรักมนุษย์ยิ่งนัก ถึงกับได้ประทานพระบุตรองค์เดียวของพระองค์ คือพระเยซูคริสต์มาตายแทนเพื่อมนุษย์ทุกคนที่วางใจในพระบุตรนั้น จะไม่ตายนิรันดร์อยู่ในความบาป แต่ได้รับการบังเกิดใหม่อยู่ในชีวิตนิรันดร์ ข่าวดีของวันคริสต์มาสคือ การเฉลิมฉลองการประสูติของพระเยซูคริสต์ ซึ่งเป็นการแสดงถึงความรักและพระคุณของพระเจ้าอย่างยิ่งใหญ่ พระเยซูทรงมาเพื่อให้มวลมนุษย์มีชีวิตใหม่ และเต็มเปี่ยมด้วยความหวังในพระองค์ ในพระธรรมยอห์นบทที่สามข้อที่สิบหกได้บอกว่า พระเจ้าทรงรักมนุษย์และโลกยิ่งนัก ถึงกับได้ประทานพระบุตรองค์เดียวของพระองค์ คือพระเยซูคริสต์ เพื่อทุกคนที่วางใจพึ่งพาในพระบุตรนั้นจะไม่พินาศ ตายนิรันดร์อยู่ในความบาป แต่ได้รับการบังเกิดใหม่มาเป็นลูกของพระองค์ มีชีวิตนิรันดร์ที่เป็นของพระองค์ เหมือนพระองค์ การประสูติของพระเยซูคริสต์เป็นการเริ่มต้นของพันธสัญญาใหม่ที่พระเจ้าทรงทำกับมวลมนุษย์ โดยผ่านการเสียสละยอมถูกตรึงบนกางเขน หลั่งพระโลหิต สิ้นพระชนม์บนกางเขนของพระเยซู เราได้รับการอภัยบาปและการคืนดีกับพระเจ้าอย่างสมบูรณ์ เราได้รับการบังเกิดใหม่เป็นลูกของพระองค์ อยู่ในสวรรค์กับพระองค์ตลอดชั่วนิรันดร์ ในพระธรรมโรมบทที่ห้าข้อที่สิบได้บอกว่า เพราะว่าถ้าขณะที่เรายังเป็นศัตรู เราได้กลับคืนดีกับพระเจ้า โดยที่พระบุตรของพระองค์สิ้นพระชนม์ ยิ่งกว่านั้นอีก เมื่อเรากลับคืนดีแล้ว เราก็จะรอดโดยพระชนชีพของพระองค์อย่างแน่นอน ในวันคริสต์มาส เราระลึกถึงความอัศจรรย์ที่พระเจ้าพระบุตรคือพระเยซูคริสต์ ทรงยอมที่จะมาบังเกิดในโลกนี้ ในรูปแบบของมนุษย์ เพื่อที่จะนำความรอดมาสู่มวลมนุษย์ทุกคนที่เชื่อในพระองค์ ในพระธรรมมัทธิวบทที่หนึ่ง ข้อที่ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสาม ได้บอกว่า เธอจะประสูติบุตรชาย แล้วเจ้าจะเรียกนามของท่านว่าเยซู เพราะว่าท่านจะโปรดช่วยชนชาติของท่านให้รอดจากความผิดบาปของเขาทั้งหลาย ทั้งนี้เกิดขึ้นเพื่อจะให้สำเร็จตามพระวจนะขององค์พระผู้เป็นเจ้า ซึ่งตรัสไว้โดยศาสดาพยากรณ์ว่า ดูเถิด หญิงพรหมจารีคนหนึ่งจะตั้งครรภ์ และจะคลอดบุตรชายคนหนึ่ง และเขาจะเรียกนามของท่านว่า อิมมานูเอล ซึ่งแปลว่า พระเจ้าทรงอยู่กับเรา นี่คือข่าวดีที่นำความยินดีและสันติสุขมาสู่โลกและมวลมนุษย์ และเป็นเหตุผลที่เราฉลองและแบ่งปันความรักของพระเจ้าในช่วงเวลานี้ ในพระธรรมลูกาบทที่สองข้อที่สิบถึงสิบสี่ได้บอกว่า ฝ่ายทูตสวรรค์องค์นั้นกล่าวแก่เขาว่า อย่ากลัวเลย เพราะดูเถิด เรานำข่าวดีมายังท่านทั้งหลาย คือความปรีดียิ่ง ซึ่งจะมาถึงคนทั้งปวง เพราะว่าในวันนี้พระผู้ช่วยให้รอดของท่านทั้งหลาย คือพระคริสต์เจ้า มาบังเกิดที่เมืองดาวิด นี่จะเป็นหมายสำคัญแก่ท่านทั้งหลาย คือท่านจะได้พบพระกุมารนั้น พันผ้าอ้อม นอนอยู่ในรางหญ้า ทันใดนั้นมีชาวสวรรค์หมู่หนึ่งมาอยู่กับทูตสวรรค์องค์นั้น ร่วมสรรเสริญพระเจ้าว่า รัศมีภาพจงมีแด่พระเจ้าในที่สูงสุด และบนแผ่นดินโลก สันติสุขจงมีท่ามกลางมนุษย์ทั้งปวง ซึ่งทรงโปรดปรานนั้น พระเจ้าอวยพรครับ